สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็จะพา เอฟ ซี มาอัปเดตนะครับไร่ภูหลวงหรือว่าคอกวัวใช่ไหม ใช่ไหมพี่ต่อ
อืมใช่ใช่
อ่า อ่าคอกวัวหรือไร่ภูหลวงนะของ ใครนะฮะ
พ่อผู้ใหญ่บ้าน
นะครับ
กกอก
ครับผมเราเข้าไปชมกันเลยครับผมเนาะ อ่า ว้าว ดอกอะไรเนาะนะครับสีเหลืองอร่ามเลยนะฮะเนาะอ่า ถนนนี้แหละฮะทั้งสองฝั่ง อ่า นี่นะครับไม่รู้ว่าดอกอะไรพี่ต่อเนี่ย พี่ต่อรู้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
อ่า
ไม่รู้ดอกอะไร
นี่นะฮะ ก้าวตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียงบ้านไร่ภูหลวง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  นี่นะครับผมเนาะก็เป็นบรรยากาศนะฮะเนาะอ่ารอบล้อม นะครับเนาะ ก็ทางเข้านะฮะ เอฟ ซี อ่า นี่นะครับผมทางเข้า ก็จะเอ่อได้ยินก่อนมาก็ว่าอ่าเป็นเสริมอ่าวิชาชีพนะครับของของชาวบ้านด้วยนะฮะ เอฟ ซี เนาะ เนี่ย อันนี้ แข็งอ่าอะไรนะเขาเรียกว่ามะเขือพวงนะฮะ เอฟ ซี นี่นะฮะ อากาศก็จะร้อนนิดนึงนะ ช้างนะครับ เอฟ ซี ช้างนะฮะนะ
Channel นะครับ ผม เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านมาที่ บ้านไร่ภูหลวงครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูรอบๆก่อนนะฮะ เอฟ ซี
พอเพียงนะครับของ ในหลวงในรัชกาลที่เก้านะครับ
ใช่นะฮะ
หรือบ้านไร่ภูหลวงของ พ่อผู้ใหญ่บ้านกก
ดอกนี้สวยมากนะครับแม่ผู้ใหญ่ปลูก
โอ้โห
อ้อมเลยนะฮะ
ไม่ได้มาหลาย ไม่ได้มาหลาย วันแล้วนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่นะครับเรามาครั้งนี้เรามาห้าพา เอฟ ซี มาดูนะครับความเปลี่ยนแปลงนะครับของ บ้านไร่ภูหลวงนะฮะอ่า
ช่วงนี้ตัวก็ไฟ
อืม
ด้วย
นี่ครับ ก็จะสวยเนี่ยตรงมุมชิงช้านะ เอฟ ซี เนาะ อ่า
โอ้มาเที่ยวนี้มี
มีกล่องฟางด้วยนะ เอฟ ซี เนาะ
ด้วยนะ
อืม
พี่ทัพผู้
ครับ
มาวันนี้มี
อะไรนะ
กระต๊อบด้วยเนาะ
อ่าฮะมีกระต๊อบด้วยนะ
โอ้ น่าอยู่มากเลยนะครับ
มีมุมถ่ายรูปด้วยนะครับ สืบสานวัฒนธรรมนะครับอ่า ด้วยนะฮะเนาะ
นี่ผมมากับแมงตะพูนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหได้กลิ่นของ ฟางครับเนี่ยกองฟาง กองฟางอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่นะฮะ
นี่ก็เป็นเกวียนนะครับโอ้โห
อันนี้กระท่อมนะฮะ ไหนเรียนพี่
นี่อ่าเป็น
รถตุ๊กตุ๊กรถอะไร
ไม่ใช่เป็นรถรถ รถบรรทุกฟางนะครับ
นี่นะครับ
นี่ก็เป็นกระท่อม
นะครับ
โอ้ เข้าไปนอนเล่นได้สบายเลยนะครับ
เข้าไปนอนได้เหรอพี่
ให้ดูนะครับ
นี่ฮะ
ให้ดูข้างในครับโอ้โห
โอ้เป็นเต็นท์ตกใจหมดอะไรนะ
กว้างมากเลย เป็นกระท่อมที่กว้างมาก
ต้นไหลครับต้นไหล
นอนแบบสามสี่คนได้สบายเลยนะครับ
อืม นี่นะครับสิ ฟางนะฮะ
โอ้โหตอนนี้ครับ ตอนนี้สวยมากเลยโอ้ ยอดจริง
ไม่รู้ว่าหนองน้ำแห้งหรือเปล่านะฮะเนาะ
ๆร้านเลยนะครับที่บ้านไร่ภูหลวงนะครับ โอ้มีเต็นท์กลางนอนด้วย
ต้นมะขามเหมือนกัน
ครับ ด้านหลังก็เป็น
พี่เคยกินก้อยลิ้นไม้ไหม
ภูเขานะครับ
พี่ต่อเคยกินก้อยลิ้นไม้ไหม
เคยเคยครับกินก้อยลิ้นไม้
เอาเอาไป เอาไปทำไหม
ไหน
น่ะ
ไหนหมากลิ้นไม้อยู่ไหน
เนี่ยน่ะ
ตรงไหน
เนี่ยไงพี่ต่อ
ตรงนี้ล่ะใกล้ๆเนี่ย
เออ เออเอาไหม
อุ้ยมีนิดเดียวเอง
ก็ทำนิดเดียวกินได้ไง
ไม่พอกิน
อืม
น้อยไปให้มันออกเดี๋ยวให้มันออกเยอะๆก่อน
อืมนั่นนะ ดินฟ้านะฮะ
ให้มันออกเยอะๆก่อนเนาะ ให้มันออกเยอะๆก่อนมันก็คือ
นะ ใช่ เราก็จะไปดูข้างในบ้านนะ เอฟ ซี
กระท่อมใหญ่กว่ากว่ากว่าของคุณพอลลี่นะ
พอ ใช่นะฮะเนาะ
เนี่ยนอนได้สบายเลยสี่สามสี่คนก็นอนได้มีตะปูไปดูดิ
อืม ใช่ อืม ใช่
นู่น
อืม
ฝั่งโน้นอ่ะ
ต้องเข้าไปสำรวจนะ เอฟ ซี ขออนุญาตเด้อ นี่นะฮะ เอฟ ซี อ๋อนี่นะใหญ่นะฮะกว้างด้วยนะฮะ เอฟ ซี
กว้างกว้าง
พอเอาเตียง
เนาะแมงตะพูเนาะโอ้โหเอาเตียงเข้ามาได้เลยนะเตียงแมงตะพู
เอาเตียงเข้ามาได้เลยนะฮะ เอฟ ซี นะ
กว้างมาก
กว้างมากนะฮะ
สุดยอดเลย แล้วแล้วข้างบนมีฝ้าด้วยเนาะทำฝ้าด้วยเนี่ย
แต่มีฝ้านะฮะ
เนี่ย
ใช่นะ
สุดยอดไหมล่ะ
สุดยอดเลยนะครับผม
เออกันลมได้ดีมากเลยอ่ะ
ใช่นะฮะ
กันลมกันฝนได้เลยแหละ นอนสบายเลย
ใช่กันลมกันฝนด้วยนะฮะเนาะ
อืม ไม่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ
อันนี้ผมไม่รู้หลักแสนน่าจะน่าจะหลักแสน
ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเราจะไปถามพ่อผู้ใหญ่ดูอีกทีหนึ่งเนาะ
นะฮะ
เดี๋ยวเราออกจากจุดนี้ไปเราไปหาพ่อผู้ใหญ่เนาะ
เข้าไปหาเหรอ
อ่าเราแวะเข้าไปถามสักหน่อย
อ๋อ
โอเคไหม
โอเคครับผม
อืม แล้วก็อาจจะ หยุดคลิปไว้ก่อนแล้วเราก็จะเดินทางไปอีกทีหนึ่ง
ครับผมแต่สำรวจให้มันหมดก่อนนะตอนนี้ครับผม
อ่าไป
นะฮะ
สวยมากๆเลย
สวยนะฮะเรายังดูไม่หมดนะฮะเนาะ มีอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับผม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
อืม
น่าจะเป็นเหมือนกับอ่า
ไหน
ที่เรียนรู้เนาะ
อืมที่เรียนรู้วิชาชีพนะ
อ่า
ของชาวบ้าน
เป็นแหล่งเรียนรู้ของชาวบ้านเนาะ
อืม ใช่
เพราะว่า
อืม
เห็นเคยผู้ใหญ่บ้านเคยบอกว่า
อืมอืม
อยากให้เป็นที่เรียนรู้ให้กับชาวบ้านเนาะว่า
ใช่
ให้สามารถทำ
โอเค
ทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
ใช่ ทางหน้าก็มีด้วยซุ้มหนึ่งนะฮะ มันมีเปยวนด้วยสีนะ นอน
น่าจะมี เอฟ ซี เข้ามาพักแล้วล่ะ
น่าจะใช่เหรอพี่
เพราะว่าวันก่อนเห็นรถมาจอดกัน
อืม อืม
คันสองคันเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่นะครู นี่เขาเพาะอะไรเนี่ย
ไม่รู้ต้นอะไรหรือเปล่า
ทานตะวันหรือเปล่า
น่าจะผมก็ไม่รู้นะฮะ
นะ
อ่าฮะ
คล้ายๆต้นทานตะวัน
อืม
ผมก็ไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของพืชผักนะครับ
อืม ใช่
ต้นไม้อะไรนี่จะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่
นี่กว้างขวางนะฮะนี่นี่นะ
อันนี้เป็นดอกเหลืองๆนี่ถ้าใคร เอฟ ซี ท่านไหนรู้จักก็
นี่ครับ ซุ้มนั่งเล่นนะครับผมเนาะ
ใต้ใต้คลิปได้นะ
อ่าฮะ
จุดนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นเนาะ
ใช่
ที่นั่งเล่น
อืม
โอ้ที่นั่งเล่นกว้างมากเลย โอ้นี่ก่อก่อไฟผิงข้างล่างเลย
มีด้วยเหรอ
อ่า
แต่ไม่ไหม้เหรอ นี่นะฮะเนาะ ไปไปถามราคากันก่อนนะ เอฟ ซี อืม
ครับสวยมากๆเลยนะครับ
น่าสวยมากนะฮะ
ให้ดูนะครับโอ้โห
อืม
มีเป็นรูปหัวใจเป็นรูปหงส์นะครับ
อ่าฮะ นะครับผม
เป็นรูปหงส์เป็นรูป
เราก็จะไปถามราคานะครับ
กวางนะครับ
ซุ้มเนี่ยราคาเท่าไหร่จากพ่อผู้ใหญ่บ้านนะฮะเนาะ อ่าไปกับพี่ต่อ
โอเคครับเดี๋ยวเราไป สอบถามราคากับ พ่อผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งเนาะ
นะฮะ
ไปที่บ้านของพ่อผู้ใหญ่
ใช่ อ่าสรุปว่าพ่อผู้ใหญ่ไม่อยู่นะฮะเราก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม